คุณมาสจิสู้ๆนะคะ Let's go ว้าวすごいですね ทึดึม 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 มันเนียนป่ะเมื่อกี้เราโผล่ไปแล้วนะ <laughs> คำที่คุณต้องพูดทุกครา ฉัน คิดถึงเธอจริงๆอ่ะไม่ได้ดูเลย เอือ ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวัน ไม่ได้ดูค่าความชำนาญเขาเลยอะ <laughs>
Help here! Retreat!
กลับบ้านเลย
Hold on, I'll support you.
ช่วยด้วยได้ไหม เขาอยู่คนเดียว
Hold on, I'll support you.
Help here!
โอ้โห เขาตายเลย ช่วยเขาด้วย กอบบินจะตายแล้ว
Double K O! Assemble! Assemble! There's an enemy down!
เยี่ยม
Help here!
Hold on, I'll support you.
หืม
My ultra skill is ready.
คุณมาสจิ
Ready for the light show? Help here!
เฮ้ยเกือบ
Double K O! Looking good! We will win!
เฮ้ยเหนื่อยคุณจีซัส Thank you. มาซาจิ มาเร็ว เย่ รู้เลย แมนที่จะเดินมาจับ
Help here.
My ultra skill is ready.
Pure electromagnetic power! Victory streak!
อืมเกือบได้ คำที่คุณต้องพูดเพราะฉันคิดถึงเธอจริงๆ เดี๋ยว <laughs> ได้เลื่อนจอแล้ว สุดยอด เอาเดี๋ยวนะ
Help here!
ฝั่งเรามีคนตุย อ๋ออ๋ออ๋อค้าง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 มันก็จะเสียจังหวะการโจมตีนิดนึง เฮ้ย มี cooldown ปะเนี่ย skill เนี้ยฮะ จะเข้ามาจับอย่างเดียว เลย
Enemy hero missing! Enemy hero missing! We got one of their turrets! We got one of their turrets!
You are getting sleepy.
อืม เดดพูลมา
Assemble!
Pure electromagnetic power!
We're down a hero! Help here!
หืม ยอดเลย ตีให้ตายคุณ เอ็ม ซี ตีเลยกระโดดเข้าไปตี เยี่ยม สุดยอด ตีอีกไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยแล้วทำไมเขามา
We're down a hero!
อันนี้กันหมดเบย งง
Hold on, I'll support you.
There's an enemy down! No mercy!
Hold on, I'll support you.
Get the turret!
My ultra skill is ready.
เอ้าหลุดหลุดหลุด
We're down a hero!
Ready for the light show?
Enemy down! Double K O! There's an enemy down! Great start!
สุดยอด
We got one of their turrets!
เนี่ยไม่เอาตีนี่ตีเสือ แองเจิลอยู่ตรงนั้นเหรอ แองเจิลอยู่ไหนอะ
Our turret is gone!
ตุยแนว จะมีคนดักผมไหมครับ อยู่ดีผมก็เดินมาคนเดียวครับ แล้วโพลาริสมีพลังเคลียร์คีตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ พลังวะ
Enemy down! Retreat!
โอ้ยตายติด
We got one of their turrets!
เอ้า อะไรเนี่ย อะไรของเขา อะไรของเขาครับ ตายยังเนี่ย
Pure electromagnetic power!
Victory streak!
I'm
Your
toast getting
streak is broken.
เราปิง
Double K O. Double K O! Uh-oh. Victory streak! Look here!
สารภาพอีกทีเราไม่ได้ปิง เราเลื่อน เราเลื่อนจอไปไหนก็ไม่รู้ หืม ตายกันยกทีมทีเดียว เกมเปลี่ยนเลย
My ultra skill is ready. Ready for the light show?
Enemy down!
My sword will cleave your soul.
The streak is broken. We're down a hero.
เอออะ เอาเดี๋ยว ทำไมเรา เอ๊ะ อ๋อ เราไปเหยียบโดนกระโดดเหรอ
Nice assist! Double K O! Looking good.
โอ้คนนี้เล่นดี เราเคยเล่นกับเขา แล้วเขาก็เล่น Angel เนี่ยแหละ เราคงไม่เลื่อนจอออกจาก แล้วก็จะต้องเดินมาชิมมีดเขาเนาะ เออ
Hey, look here!
เออ เอาได้ เอ็ม วี พี มา ทำไมถึงได้อะ เลื่อนจงเลื่อนจอมั่วซั่วเลย
Hold on, I'll support you.
Rise in fire to claim what is mine.
My ultra skill is ready. Pure electromagnetic power!
We're down a hero. There's an enemy down.
อื้อหือ
Victory streak!
สุดยอด สุด ยอด
Triple K O!
หมดยัง เกลี้ยงยัง
Oh, the streak is broken.
โอ้ my god
We're down a hero.
โอ เอ็ม จี
We're down a hero. Ace. Well, we fought hard.
โอ้โห กว่าจะเกิด แต่คุณ เอ็ม ซี เค เกิดก่อน แล้วก็เรา แล้วก็ Angel แล้วก็คุณมาซาจิแล้วคุณโลกิคนสุดท้าย
Help here. Help here.
ได้แหละได้ โอ้โห กอบลินคิวไปตั้งสิบห้า เก่งมาก
Help here.
Hold on, I'll support you.
มีคนทำซีซีอะเนาะ แล้วก๊อฟก็เดิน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 
My ultra skill is ready.
เอากอบลินก่อน
Retreat! Retreat!
Ready for the light show?
You're toast.
Getting
Double K O! Victory streak! Retreat!
ต้องลวงกอบบินก่อน ไม่นะ ไม่นะ
We're down a hero!
เออ
There's an enemy down!
เหลือแองเจิลคนเดียว โมนา โมนา <laughs> กอบแรงมาก นอฮือดีนะเขาไม่มีคลิป ดีนะเขาไม่มีคลิประวังกอบบิน
Hit Green Goblin! Help here!
Hold on, I'll support you. My ultra skill is ready.
Our turret is gone! Retreat!
Pure electromagnetic power!
Oh no!
เราต้องเอากอบบินก่อนแฟดเลยแฟดไปคุณแองเจิลเราอย่าอยู่เป็นหมู่คณะเลย เดี๋ยวมันจะตาย พี่สาวกันแล้วกัน
One of their turrets!
My ultra skill is ready.
หุยได้หรอ กอบบินเกิดแล้วนะ
Ready for the light show?
Nice assist! Nice assist! Double K O!
เยี่ยม คือเมื่อกี้สวยมาก เมื่อกี้สวยมาก สุดยอด
Nice assist!
สุดยอด
Ace! Bad guys are down!
High five time.
We got one of their turrets!
สุดยอด สุดยอด ขอบคุณครับ <laughs> คือแบบว่า <laughs> ลุ้น โอ้ย คุณพระ เก่งมาก
Hope you weren't expecting a halo.
เราเคยเล่นกับเขาคนเนี้ย เกมสุดท้ายคือสวยมาก